อันนี้จะเป็นหอยทากนวลนะคะ วันนี้ดวงดาวฟาร์มไปเก็บหอยทากนวลมานะคะ ก็ จะนำส่งพรุ่งนี้นะคะสามกิโลนะคะ หอยทากนวล ตัวนี้ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางแต่เช้า นะคะ สำหรับหอยทากนวลนะคะ หอยทากนวลก็ถือว่าเป็นหอยที่เอ่อน่าเลี้ยงน่าสนใจนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าหอยประเภทนี้ค่อนข้างจะเลี้ยงยากหน่อยนะคะ ต้องมีการปรับตัวบ้างนะคะ แต่ว่าเป็นหอยที่ น่าสนใจมากนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็ลองศึกษาดูนะคะ ก็ดวงดาวฟาร์มพร้อมให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของการเลี้ยงการดูแลนะคะสำหรับหอยนวลนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการตรวจเช็คหอย ทากนวลกันนะคะ กรณีที่มีการจัดส่งหอยให้ลูกค้านะคะ ช่วงระหว่างการเดินทาง อาจจะมีการสูญเสียบ้างในเรื่องของอ่าการปรับสภาพ หลังจากที่ลูกค้าได้รับสินค้าแล้วนะคะ ได้รับสินค้าแล้วก็ วิธีการตรวจเช็คหอยว่าหอยยังมีชีวิตอยู่ไหม ประการแรกนะคะ เราก็จะสังเกตดู นะคะ เราเราก็จะสังเกตดูสีผิวของหอยนะคะ ก็คือเนื้อของหอยนั่นเอง เอ่อถ้าสีผิวของหอยมีลักษณะสดเข้มนะคะ แล้วก็มีเมือกออกอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แสดงว่าหอย ยังไม่ตายนะคะ ตรงนี้ หรือว่าเราจะมีวิธีการ นำไม้นะคะ จิ้มลงไปตรงเนื้อหอยนะคะ แล้ว หอยจะมีการโต้ตอบนะคะ ตรงนี้จิ้มลงไปนะคะ จิ้มลงไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยกดลงไปนิดนึงนะคะ หอยก็จะมีการโต้ตอบ ปฏิกิริยาในการ ตอบสนองของเรานะคะ ก็จะมีการขยับนะคะ นี่คือวิธีการเช็คนะคะ เนี่ยคือวิธีการเช็คนะคะ แสดงว่ายังไม่ตายนะคะ เนื้อยังสดแล้วก็มีเมือกอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นอหอยที่มีลักษณะ เนื้อตรงนี้แข็งด้านแล้วก็มีฟองนะคะ ตรงนี้ก็คือเสียชีวิตแล้วหรือว่าตายแล้วนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นหอยทากนวลนะคะ ที่เราจะทำการจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็มีการแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหอยทากนวล ก็อาหารของเธอสำหรับเย็นนี้คือผักสลัดนะคะ ที่ปลูกเองนะคะ ผักสลัดออร์แกนิกที่ปลูกเองในฟาร์มนะคะ ก็ สามารถกินได้นะคะสำหรับหอยทากนวลนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการ ในในส่วนของ ความรู้นะคะ ทางดวงดาวฟาร์มก็ ทำคลิป YouTube นะคะจัดทึ่มจัดทำขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการ การเลี้ยงนะคะหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นหอยทากนวลหอยหอมนะคะตรงนี้ก็เราจะมีการจัดส่งหอยทากนวลกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ปีที่สามนะคะของการเลี้ยงหอยนะคะ